ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานนะแล้วก็ในการเปิดอบรม อาสา พัฒนาปศุสัตว์ของจังหวัดขอนแก่นในมื้อนี้นะฮะ ว่า หน้าที่ของอาสามันบ่มีหน้าที่ในการฉีดวัคซีนอย่างเดียว นะครับมีหน้าที่ในการเฝ้าระวังโรคนะให้คำแนะนำในการเลี้ยงสัตว์ นะสำรวจสัตว์ นะ ซึ่งตอนนี้นโยบายรัฐบาลออกมาชัดเจนว่า เขาจะมีการแบ่งเขตการเลี้ยงสัตว์ แบ่งเขตการปลูกพืช ว่าเขตใดเหมาะสมสำหรับเฮ็ดอย่างนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโซนนิ่งนะโซนนิ่งภาษาอังกฤษเรียกว่าโซนนิ่งถ้าว่าภาษาไทยก็คือแบ่งเขตนะเพราะฉะนั้นปศุสัตว์ก็ต้องรู้ว่าทางอาสาปศุสัตว์ต้องรู้ว่าพื้นที่เขาเหมาะสมสำหรับเฮ็ดอย่าง นะโดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์สมควรจะเลี้ยงสัตว์เรื่องอย่างนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีเกษตรเพิ่นบอกว่า เพิ่นต้องการที่เห็นเรื่อง smart farmer smart farmer คือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์หรือเฮ็ดการเกษตรเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถนะที่เอาเทคโนโลยีเนี่ยมามาปรับใส่ในการที่ประกอบอาชีพเกษตรเพื่อลดต้นทุนนะ ลงมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาสาปศุสัตว์นั่งอยู่เนี่ย บางคนเนี่ยเป็น smart farmer เรื่องของปศุสัตว์อยู่แล้ว นะซึ่งเรื่องนี้เขาก็ต้องมีการถ่ายทอดนะ นะ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับดรพงษ์ศักดิ์นะท่านคณะสจ นะทุกท่านที่ให้งบประมาณ ในการในการอบรมมื้อนี้ให้งบประมาณในการจัดสรรเวชภัณฑ์ นะให้ ให้งบประมาณในการฝึกอบรมนะท่านปศุสัตว์เขตปศุสัตว์จังหวัดท่านปศุสัตว์เพื่อทุกท่านนะครับที่ซอยให้โครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ขอให้โครงการนี้นะครับดำเนินการไปไม่ให้หยุดนะครับ นะแล้วก็ขอให้ท่านให้โครงการนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ทางท่านปศุสัตว์จังหวัดและทางทางท่านทางท่านนายก ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ขอให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับครับผมกับท้ายสุดนี้ก็ขอ ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วขออนุญาตเปิดอบรมอาสา ปศุสัตว์ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพอาสาปศุสัตว์ของจังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม